부산에서 찰리 르워이.
ก็เลยแบบว่าเหมือนพอพี่แน็กพูดบ่อยๆมันก็เป็นจริงขึ้นมากามินก็เลยบอกให้พี่แน็กแบบต่อไปก็แบบให้พูดอะไรที่แบบอยากเป็นอะไรเงี้ยค่ะกับเขาบ่อย
สุขภาพดีรวยรวยเอ้ยรางวัลที่หนึ่งว้าย
โอ้โหเอาเรื่องดวงชัดก่อนอีกแล้ว
เป็นชุดเป็นชุดรวยรวยรวย
찰리 รวย รวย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 
รวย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 เย้
예.
อ่า
ต้องพูดแบบนี้
ผมบอกต้องบอกเพื่อนไม่ต้องตกใจเรื่องไฟไหม้รอบตัวผมผมเมื่อกี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้บอกแม่เพราะผมเป็นเรื่องปกติมากสำหรับผมไม่เคยตกใจอะไรอยู่แล้วพอแม่รู้แม่ถามเต๊ะเต๊ะเต๊ะแม่บอกอ่าแม่พูดไปแล้วว่าพูดเล่นใช่ป่ะ
ๆแม่รู้แล้วแหละ แม่ตกใจ 그래서 엄마한테
คือหน้าผมไม่น่าเชื่อถือขนาดไหนอะพี่
들었는데
แม่ไฟไหม้บ้านหมดเลย
You know? 아, 아니, 어, 엄마가 저 엄마랑 맨날 연락하거든요. 그래서 엄마가 오늘도 별일 없지? 했는데 별일 있어, 엄마 하면서 얘기를 했어요. 아, 찰리 집 불탔다 했는데 저희 엄마랑 저희 친오빠랑 저희 가족들은 다 어떻게 어떻게 됐냐, 막 다친 데는 없냐, 막 엄청 이제 약간 호들갑 이제 하는데 오히려 덤덤해 서.
เออโอเคตกใจตกใจอืมทำยังไงดี
ก็คือบอกว่าคือ กามินโทรคุยกับแม่ทุกวันอยู่แล้วแล้ววันนี้ก็แบบแม่ก็ถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างแล้วเขาก็บอกมันก็มีเรื่องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เล่าให้ฟังว่าบ้านพี่แน็กไฟไหม้ทุกคนก็คืออยู่ด้วยกันหมดแล้วเขาก็ตกใจกันหมดแล้วก็ถามแบบตกใจแบบกระต่ายตื่นตูมอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบแล้วเป็นไงมีใครเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามกันเยอะเลย
อ่า อ่า โอ้ยโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
สัตว์สัตว์เลี้ยงก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
เออสบาย ไม่มีไม่มีพี่ในนู้นสบายสบายชั้นสามอย่างน้อยผมได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ใช้ห้องตัวเอง
ที่เลี้ยงไว้ เออ